วัยรุ่นเทสดีกำลังหากันอยู่ใช่ไหมคะ ตามตัวกันเยอะมากๆเลย วันนี้ขอนำเสนอสุดหล่อคันนี้เลยนะคะ Honda Civic ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้มาด้วยตัว อี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ลูกค้าค่ะหากันเยอะอยู่ใช่ไหมคะสำหรับ Civic ตัวนี้นะคะบอรถบ้านจัดหามาให้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังหาโฉมนี้อยู่เลยต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่าน่าจะเหลือประมาณเพียงแค่ สอง คันเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวน้องจำพาชมคันนี้ก่อนเลยนะคะสำหรับตัว อี แอล ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวรองท็อปนะลูกค้าแต่ออปชันที่ให้มาเนี่ยสวยมากๆเลยนะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้ากระจังหน้าจะตัดด้วยโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ตัวนี้จะมาด้วยตัวถังสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าดู clean ๆสบายตาเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เดิมๆรอบคันเลยนะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากจะได้แบบเดิมๆเลยน้องซ้ำไม่แต่งอะไรเลยคันนี้คือเหมาะมากๆเลยวันนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กซ์สวยๆจากทางโรงงานเลยนะคะ สภาพยางเนี่ยบอรบ้านเขาได้ทำการเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าตัวนี้คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ในส่วนของด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ จะแปลกกว่ารุ่นอื่นๆไปเลยนะคะ ลูกค้า ถัดมาในส่วนของด้านบนค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโครงกระจกค่ะ ให้ไฟเลี้ยวมากันถึง สอง จุดเลยนะคันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าจะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะลูกค้า แล้วก็จะมีระบบอำนวยความสะดวกนั่นคือ Smart Keyless นะคะลูกค้าโอ้โหนี่แค่ด้านหน้านะเดี๋ยวจะพาชมด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะลูกค้า ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะลูกค้าตัวนี้ก็เดิมเลย clean clean จริงๆนะ มีเซ็นเซอร์กันระยะมาให้กันถึง สอง จุดเลยนะคะ ตัวนี้ไฟจะเป็นรูปตัว C นะคะ ลูกค้าค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับคันนี้ ด้านหลังสามารถเปิดได้จากรีโมทเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้โอ้โห กว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับ Civic ตัวนี้นะคะ ใครที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะ ลูกค้าตัวนี้คือรองรับในส่วนของอาของเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจำพาชมในส่วนของอุปกรณ์กันบ้างนะ ตัวนี้เครื่องมือยาไหลแม่แรงอยู่ครบแล้วก็ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะโอ้โห Civic เนี่ยเจ้าพ่อจริงๆนะคะ เจ้าพ่อออปชั่น เจ้าพ่อความหล่อจริงๆนะคะ และที่สำคัญรีโมทของเขานะคะ ลูกค้าสามารถสตาร์ทได้ด้วยนะตัวนี้นะคะ สามารถสตาร์ทได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนไปช้อปปิ้งแล้วแบบ เฮ้ยไม่อยากจะขึ้นรถมาเราร้อนลูกค้าสามารถกดตัวนี้ได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของระบบออปชันด้านในบ้างดีกว่านะคะว่า Honda Civic ตัวนี้ให้อะไรมาบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าด้านในนะคะค่อนข้างสวยเลยนะคะ ด้านในจะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นระบบ push start ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าความ luxury เนี่ยต้องให้เขาเลยนะคะ ในส่วนของด้านขวามือจำนะคะ ระบบความปลอดภัยตัวนี้นะคะ จะมีระบบการลื่นไถลมาให้ค่ะ ลูกค้า ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์วัยรุ่น taste ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถควบคุมในส่วนของระบบเครื่องเสียงการรับโทรศัพท์นะคะ ได้จากพวงมาลัยเลย แล้วก็ที่สำคัญคันนี้มี Cruise Control ด้วยค่ะ ในส่วนคอนโซลกลางกันบ้างดีกว่านะคะคอนโซลกลางนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะคะ มีลูกเล่นฟังก์ชันมากมายเลย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าปรับได้ถึง สาม ระดับเลยนะคะ มุมมองนะ ลูกค้าตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่ไม่ต้องไปถึง อาร์ เอส ก็ได้ลูกค้า อี แอล เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วนะคะคอนโซลกลางตัวนี้นะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีระบบ Econ Mode มาให้นะคะเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮมาให้นะคะ ในส่วนของที่วางแก้วหรือช่องเก็บสัมภาระได้ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะ ลูกค้าจำชอบเบาะมากๆตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าดีไซน์ทรงสปอร์ตเลยนะสำหรับคันนี้ค่ะ และรับประกันเลยว่าเราได้ทำการสปาแล้วเรียบร้อยนะคะฆ่าเชื้อให้แล้วนะคะคำนึงถึงความปลอดภัยให้ลูกค้าเป็นอันดับแรกเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเขาก็ถือว่าค่อนข้างกว้างขวางเลย แล้วก็นั่งสบายนะคะ มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะสำหรับซีวิคคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างลงตัวแล้วก็ตอบโจทย์วัยรุ่น taste ดีมาก ๆเลยนะคะ ในส่วนของเรื่องราคาเดี๋ยวจำไปบอกในส่วนของด้านหน้าดีกว่านะคะ ในส่วนของ Honda Civic คันนี้นะคะขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล คันนี้นะคะ มาในราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญตอนนี้ก็เราก็มีโปรช่วยผ่อนถึง หก เดือนเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสดหรือจากไฟแนนซ์เรายินดีให้บริการมากๆเลยนะคะ ในส่วนของใครนะคะที่อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงลูกค้าสามารถเข้ามาชมได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาหัวหินเลยนะคะ หรือลูกค้าจะ walk in ไปหน้าร้านของเราก็มีทั้งหมด สี่ สาขานะคะสำนักงานใหญ่เราจะอยู่ที่เพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะ หรือถ้าลูกค้ายังไม่สะดวกมาหน้าร้านสามารถติดต่อช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยนะคะ ของเรามีทั้งหมด ห้า เพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆเข้าใหม่นะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ไว้เลยนะคะ เวลารถมาใหม่ๆเนี่ยจะได้เห็นก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้จามและ ก็เจ้า Honda Civic คันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย